สบายดีจ้า
สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้อง
สวัสดีสบายดีสวัสดีครับ อยู่กับจอนนี่แล้วก็เจ๊พลากับครอบครัวสุขสันต์หรรษาคือเก่า
มื้อนี้พี่น้องมากินข้าวกันนะจ้ามื้อนี้กักกับข้าวกับพี่จะเด็ดๆเลยจ้าพี่น้อง
แม่น แม่น
ขวดจิหล่อแซ่บๆแล้วค่ะขวดจิโปมพี่น้อง
พอจิรออ้อมหอย
แกงหอยจะหอยจุบนั่นเองแล้วพักก็มากินกันอย่างแบบนี้
เด้หมกกันเด้หมกปลา
ขับปุ้น
แล้วก็มีหมกป่า
ขับปุ้นอุ่นน้ำอยู่
ครับบ่เหลือเมื่อคืนนี่เด้พี่น้อง นี่บักหอย
มีผักสเม็กน้ำเด้อจ้า
บ่ได้ถ่ายตอนอันเฮ็ดเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ถ่ายกินเลย มาเด้อพะยักนะ อ้อมหอยจูบ
ปลา เมนูปลาตอนเที่ยง
แม่นเอาให้เฮ็ดปลากิน
เจ็ดดิบเลยครับ พันศพ
เนาะมันนี่ไปใส่เบ็ดปลามากับมันมัน
จิรอ
เอาปลาดุกใส่สดใช่ไหม น้ำขอนนาเขาเจ้า
เอาปลาดุกลงน้ำขอดปลาน้ำขอดเนาะ
จิรอตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
นาเขาบ่ไหม
แซ่บ
เดี๋ยวไปลุกนิดหน่อยนาวกลางขอรอนี่ก็ ทำนี่อ่ะ ชิบกว่าโตคุณวาน
นาเขาบ่ไหม
อาหารเป็นแต่อาหารแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า
มา
เอาหอยแกงอืม
หน้าพรเฉิดมีนบอลก่อน
เอาหอยกา
เนี่ยก็ฮะ <laughs> พาไปงมมาสองกับโต มาจะเก่ง
ก้อนเข้า
ห่อใส่ตู้เย็นไว้ดีๆกันก็อยากกิน เอาไว้ห่อ
ถ้าปลามันเล่นได้เลย ปากเข้าปากออก
โอ้น้ำเขา นาประคง
เด็กๆนะกินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเด็กๆก็ได้
แม่น มันจะเสียงจูบหอย
ผู้ช่างอมองหาเลย
จัง
ป่า
เรามีแบบ
ปลาดุกหน่อยป่ะ
ไก่
มีได้แบบ
ไม่น่าว่ามาหายายปน
ถามเราแบบแบบเสื่อมแล้ว โลนึงเป็นเศร้าแล้วเหรอ
อืม
เศร้าโตแล้วโลนึงยังบ่เลย
มันตัวหน่อย
สะท้อนอยู่ก่อนพอดีสั่ง
ตัวสะโพกมือมือพอดีใส่ครับไปหาบ้านแอมบาลานนั่นนะ
เอาลุกเนาะ
แต่ดาบเลยเอามา ปลาดุกน้ำขอด แล้วว่าพื้นเนี่ยเอาเหยื่อปลาไปใส่เบ็ดจ้ะพี่น้อง เมื่อวานก็ใส่เหยื่อปลาเมื่อนี้ก็ได้ปลาสามตัว เอาหน่อยไปแลกไงพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่กับตัวเป็นราคา
ปลา ปลาหยัง
ปลาเครื่อง
เออ
ปลาคัง
เราแบ่งอยากกินปลาหนูเด้
แซ่บพี่น้อง
มาไม่ลูกไม่ป้นข้าวเหรอ
โลละสองร้อยกว่าบาท
ตอนเที่ยงเอ็ดเมนูปลากินพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ
มาลูก มาไหมลูกมาวะ
เห็ดซาซาซิมิป่ะกินดิบ
สุดเสร็จแล้วก็แหนม
คนละครึ่ง
ทีนี้ผลผลแดงหมูเด็ก
ก็ลวกมากินน้ำ
แต่คนละครึ่งอย่างวะ
คนละครึ่งเนาะ
บอกอีกเครื่องนึงยังแกงบอก
อ่ะ
คนเรากินดิบก็ให้เรากินดิบเลย
เจ้าอยากกินยังจะก็เฮ็ดเพิ่งอ่ะ
เอาไปขายพี่น้องสุดได้เท่าไหร่ไปขายป่ะ
มันอ่ะ
คอยจะว่าคอยบอกอะไรดอกป่า
อันได้ปลาเห็นป่ะ
บ้าเนาะปลาจะบอกยังไง
งามโพด เนื้อมันแซ่บเป็นยังไง ลงเฟซแป๊บเดียวก็ญาติกันซื้อพี่น้องเอ้ยทักมาจากแซว
พักในทำมากินกับ
กูได้จองก่อนได้ก่อน
กินอะไรแม่พักกันนะกับหยัง
ฮะ
กับหอยนี่บอก
อืม กับพี่รอก่อน
เอามาเอะแล้วมากินในผักหนึ่ง
เอามากิน
ปลาสเม็กกินกับขั่วไข่หมูแดงไอ้ขั่วไอ้ยี่หล่อ มันไม่ยายกินข้าว
ตอนนี้กับหมกปลา
เข่ากันเนาะ
ประกาศตด
ห้าพันห้าพัน
ตดตดตดมันเป็นตดน้องโตมาก็
ที่หน่อย ดีจ้ะ
ตื่นไวแท้
ที่หน่อยได้ห้าพัน
เดี๋ยวเอิญมันอีห่านี่
สิบสองชั่วโมงห้าพัน
ตื่นไวได้แท้
ยอดมาได้ยัง
มาวิ
สองชั่วโมงห้าพัน
ปีกเห็นอย่างนั้นนะ
ไก่
มันสั่นสั่นกองสั่นนั่นเด้
ใส่เบ็ดไงบอกใส่ตัวใหญ่
อืมแบบใหญ่นะปลานี่ เอาเหงื่อเอาปลาเป็นเหงื่อเด้ ปลาดุกกับปลาเท่าไรนายอมราพอดีงาม ตัวใหญ่เป็นสิบโลก็มี ปลาที่มันใหญ่ เขาได้แปดหาหกโลขึ้นไปนั่นมันเป็นราคา
เอามานี่ตัวปลาค่ะ เอาเอาปลามานี่ดู
ร้อยแปดยายเอ้ย
อันนี้มันตัวน้อยได้โลละสองร้อยแต่ตัวใหญ่โลละสองสี่สองห้า
ร้อยแปดสิบขายแพง
ไปละไปวางเรือปลามาให้
แต่ยังพี่น้องเบิ่งก็
แม่
ไป
เรือเข้ามาแล้ว
ไป
เรือ
กินข้าวแล้วปู
โทรหา
แล้วก็ของไปซะ
เป็นยังไง
เรือมันไปเมือง
ฮะ
เรือมันไปเมือง
เป็นเมือง เป็นเมืองไรมองบ่
โอเคได้ลงอยู่ก็ได้
แค่ความเดือด
ไปป้าใส่เบ็ด
ถามเลยที่
ว่า
แล้วเราต่อมา
อ้าว ดินนี่ส่วนปากหวยดินเจ้าบ่ ขายบ่ เอาไว้อย่างหน่อยหนึ่ง
เล็กแล้วครับ
ซื้อเอาแต่เท่าใด หน่อยหนึ่งเจ้าไว้แต่มีประโยชน์แล้วเดี๋ยวหน่อยนะ
เอาเก็บเอาสิว่าจะได้เลย
เออจะสิขายเท่าใดก็สิซื้อนี่
ตัวจะได้เลย
แต่อยากขายแพงไหน
ให้เดียวนึงนะ
<laughs> ถ้าเอาไว้ก็มีความหมายเนาะดินสดหนึ่ง
มันก็แม่น
<laughs> เอาไว้ยังเห็นยังก็มาได้
สองพันบ่ปู
<laughs> มาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกัดจ้าออมหอยแซ่บแท้แน่นอน
แม่น
แซ่บบ่อันนี้พี่มุดน้องแตงนะจ๊ะ
แม่น
บักจอนนี่บ่ได้เห็ดจ้ะ
แม่น <laughs> นอน
พี่ใส่
มื้อเช้านี้ก็ว่าจะไปใส่เบ็ดก็ตื่นสายพี่น้อง
เราจะพยายามเป็นหมู่ตื่นสวย
บ่ได้ไปอยู่
ข้อยก็บ่ตื่นสายได้ข้อยตื่นก็หกเจ็ดโมง
นางบอกปลุกนะจ๊ะ ไปจุดที่หา
แต่
<laughs> อย่าเพิ่ง
ตั้งแต่ว่าเฮ็ดเรือนนี่ตื่นเช้าพี่น้องแต่ตีห้า ตื่นมาทางนี้ไปยามเบ็ดแล้ว ทางนี้ก็เฮ็ดกินแล้วเรียบร้อยแล้ว
มีเวียกกับอ้ายบ่ ไปพุ่นบ่
เป็นเรื่อง
อยู่หน้าพุ่นแหล้วปู่ ลุงซาน่ะ
จังใดก็ว่ามาเด้อขอสิซื้อเอาดินนั่น
ต้องเบิ่งแล้ว
อืม
นี่ก็คือฝนสิตกกันแหละพี่น้อง
เออ
บรรยากาศดีดี
ให้มันตกต่อไปน้องเอ้ยเข่าแห้งไปแล้ว
คนบ่อึดเงินเลย
เข่าแห้งมันแห้งยังแห้งไปแล้ว
เราจะไปกันเลยมื้อนี้
จาก
วะ ไปหาน้องไล่ไปอยู่บ่
ไปหาไก่จะนอนไหล มันมาไม่มันไม่ถุงไปแล้วค่ะ ไปหาบมา
เอ้าเราขี่รถไปเลยจ้ะไกลกะ
รถไปจอดฮอดบอน
ฮักก็เอาเนาะ
ย่างเอาอ้อมพุ่น
ฮักเอาฮักเอาแล้วก็มา
ใครต้องมันหลายอ่ะ
นอนไหลแกงแซ่บต้มแซ่บ
ว่าใครเอามันหลายอ่ะ
หลายอยู่บ่
นอนไหลไปได้หลายแล้ว
เนี่ยแต่เขาหาก่อนนะ
ไม่ได้หลายเขาน้อยไผ่ไม่บ่งไม่นอนไหลอ่ะ
หลายอยู่คันเขาบ่หาก่อน <laughs>
กอมันก็บอกคอยหลายเพราะ อยู่บอดปุ๊บเลยครับไปเอาเท้าไปปวด
อยู่บ้านข้อยก็ขึ้นภูแล้วไปเอาหน่อไม้ไร่
บ่อึดดอกอยู่ภู หน่อไม้ซอสมีบ่ ไม้พาง
มันซอยบ่อึด บ่หาขึ้นภูดอกแถวใกล้เรือนก็มี
ลำใหญ่ๆทำเพื่อ
มันหยัง
หน่อไม้พางบ่เขาเอิ้น
หน่อไม้ซาง
ต้องโปงยาวๆนะเห็ดติบข้าวเห็ดของ
แกงบ่ได้ขมแม่นบ่อันแม่นบ่ แกงเลยบ่ต้องเย็นน้ำ
พอแล้วอะนะ เอามาเห็ดติบข้าวนะ เป็นง่าย
แกงเลยได้อันนั้นบ่ต้องเย็นน้ำมันบ่ได้ขม
ๆลำใหญ่ๆนะ
อืม
อยากไปเนาะ
จะลอยเนาะ
เนาะ
กับอัน ตอก ตอกมาข้าวมันก็หน่อไม้ไผ่บ้านบ่ไผ่ป่านี่บ่
มันทำไมไผ่ป่า ทำไมไผ่ป่า
เก็บเงินซื้อรถไปไว้อยากไปทางไหนก็ไป
<laughs> แม่นความ
ไปเที่ยว
แม่น
โอ้ยอยากไปไปหาหน่อไม้อยู่ภูอยู่ผาไป
อืม สับชิมหวนละ เป็นผู้เป็นข่าวอ่ะ
<laughs> กินกาแฟนะบ่โอ้ไปดูถูกมันเด้อ
ใส่ผักนางเลิศหลายๆพี่น้องน่าจะแซ่บแท้
บูทาปลาก็ได้กินนะ ปลาก็ยังไม่ได้กิน ล้างทีแล้วอยู่แหละ
เอาแม่เคียวน้ำข้าวปุ้นนะเคียว น้ำข้าวปุ้น
อืม
เอาพุ่นเรือหลายเลย
มันยังหลายๆ
ในหม้อนะ แต่ว่าเส้นในโบราณ
พุ่นสองโล
ลวกเอา ซื้อเส้นซื้อเส้นมาลวกเอา กินบ่ครับคุณ
เอาถ้วยมาตักเอาเตี้ยเขียว ในหม้อนั่นค้างอุ่นไปฮ้อนๆ
แม่นบ่เป็นหลาย เอาไว้ได้บ่เผ็ดกินกันบูด
บดแล้วน้ำ
แต่ไข่น้ำยาปลามันบูดยากกว่าน้ำยากะทิ
แม่น
กะทิแป๊บเดียวก็บูดแล้ว
จิหล่อก็ตัวใหญ่ใหญ่ แต่เสียดายยามนี้บ่มีไข่
จักหน่อยไปแล้ว
เดือนหน้าเดือนไหนพุ่นล่ะพี่น้องค่อยมีไข่
นะ
ซ้อนกันแล้วมีใคร
ยำไข่เหลืองเต็มท้องแซ่บ
แม่น
ยำพุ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  ต้องสั่งข้าวอุ่น
อืมหารสดีบ่เห็นหามันอยู่ไหน
เนาะซื้อมาสองถุงเมื่อคืนนี้เด้
อืมหาบ่เห็น ใช่เบอร์สองบ่วะ
ทีละทีแต่
อือฮึ
ไม่ใช่
บันทึกรถ
เฮ้ยบ่
เออ
<laughs> บอกเขาแม่
สิบเอ็ดถูกนะ
อ้าว
สิบเอ็ดนาที
ไปแล้วนะ
พอละสิได้ล่า เดี๋ยวพัก <laughs>
พี่น้องครับวันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วเด้ออย่าลืมติดตามบ่าวจอนนี่เด้อ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวจอนนี่และก็ช่องเจ๊พรลาน เนาะ
แม่ง <laughs> กล่องกับโฟกัสเดี๋ยวขมือเดี๋ยวก็ได้พี่เราจะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงาน
<laughs> แม่น
ครอบครัวสุขสันต์หรรษาเด้อจ้าฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจพวกใครเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์จ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า
แม่น คลิปก็สิถ่ายสลับกันแบบนี้แหละพี่น้องถ่ายต่อเนื่องกัน
แมน แมน
คลิปของจอนนี่ก็สิถ่ายเฮ็ดกินของเจ๊พรลานก็สิถ่ายไปหา
แมน
คลิปที่ไปหาก็ หลายคนว่ามาว่าอยากเบิ่งการใช้ชีวิตของจอนนี่อยู่บ้านก็ คันจอนนี่ได้เมือบ้านก็สิถ่ายลงหาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แหละพี่น้อง
จะมาก็สิได้มา
สุดท้ายนี้กล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี
ไปจ้ะ
กดให้แหน่
ไปตักเอารถใน
กดให้แหน่
ในนะ
กดให้แหน่กดให้แหน่